ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาดิครับอยากกดดักก็มาดิครับม่อนพี่ไม่กลัวม่อนอยู่แล้วนะจะตบให้เละเลย โธ่ ถ้าแค่ไหนกันเนี่ยวะโหกูเหลือตำแหน่งอ่ะกูไม่เลือกตำแหน่งด้วยอยากเล่นตำแหน่งอะไรเล่นกันเลยมาดิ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 ครับ Pantheon ป่ามันเป็นไปได้เหรอวะ โหดเหรอวะ
In battle, we are reborn.
อ่ะกูป่าให้ก็ได้อ่ะ ได้เลยครับจัดให้ครับ เออใช่ กดเบสก่อนถูกต้อง
Welcome to Wild Rift.
นี่กดเบสก่อนเลย
The heavens do not fear me because I
มาทุกคนเป็นกำลังใจและช่วยกันนะ ครับ โอป้าเจมฮยองอาเซโย Jinzwaru ซิมิตาเด ดูเกาหลีบ่อยมากจนกูพูดได้แล้ว ทุกวันนี้คือไม่ทักกับแฟนอะทักคุยกับแฟนแบบบางทีแบบตกใจคุยกันแบบเว้ <laughs> คือเวแบบเว้ โอ้ดูดีครับผมดูดี
Carve my scars into the heavens.
ดูดีซะด้วย
You can only defeat yourself.
เฮ้ยดูดี
Bottom turret is under attack.
เฮ้ยดูดีนะ Pantheon ป่าอย่างนั้นน่ะเหรอ
Face me!
First blood. You have slain an enemy.
Stand up. Face me again.
Enemy slain. Ally slain.
โอ้ย
The power of these gods is but an echo of our own.
ฟาร์มไวมากเลยนะเออ ใช้ได้เลยว่ะกัน damage ทุบด้วยนะเนี่ย แต่ mana หมดไวมากครับ
You will not fail. It is worth it.
นี่ ทำ damage รัวๆ
The power of these gods
Oh shit
It is not why I fight, but who I fight for.
เดี๋ยวเวล5ทีนี้จะ
Ally slain.
เมื่อกี้มันจะตายปะไม่ตายใช่ปะ เยซินพยายามเดินเกมอยู่อะ
Power of Targon marches with me.
ป้วนเปี้ยนรู้สึกว่าจะป้วนเปี้ยนเกินไปหรือเปล่าวะ
Louder!
เฮ้ยไม่เกินไปหน่อยหรอวะ
I can't wait.
เพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยรอก่อน
Middle turret is under attack.
แรงดีนะ
Group.
แต่แรงดีนะเอาจริงๆ ตอนนี้ก็ฮิว ฮิว ฮิว
You can only defeat yourself.
The dragon has spawned.
มังกร
Past marches with me.
โผล่หน้ามาจะสตันหน้าให้
Attack the dragon.
โอ้มันปักวอร์ด
On my way.
No mercy for the strong.
นี่ผมให้ไม่ได้ครับเก็บ
Attack the dragon.
มีไฟแน่ๆมีไฟแน่ๆ 100% มีแน่ๆจะมีตรงไหนแค่นั้นแหละตรงเนี้ย ตรงนี้มีวอร์ด
I bury regret in a
Top turret is under attack.
Pantheon อยากกระแทกหน้าคุณ
grave, along with my name.
Attack the dragon. Attack the dragon.
โห จับมังกรเลยปะ เปิดก่อนได้เปรียบไอเสียเปรียบ แต่ก็จะเปิด เข้ามาสตันนะ
The power of these gods
มาละ มีคนมาละมีคนมาละมีคนละมาคนมาละ
is but an echo of our.
Ally slain.
แพ้ไฟแพ้ไฟแพ้ไฟแล้วแพ้ไฟแพ้ไฟ
Your team has slain the dragon.
จะได้มังกร คุ้มปะวะ
It is not why I fight,
ตรงนี้
but who I fight for.
อย่าหนีดิ
On my way. On my way. I can't wait. Middle turret is under attack.
ถ้าลีซินเลือดไม่เยอะนี่น่าจะบวกได้อยู่
Gods is but an echo of our own.
แต่รู้สึกว่าสายป่ามันจะมานาหมดเร็วมาก
On my way.
Onward! Spirit points in only one direction.
On my way.
เห็นละ
Cry war!
ว้าว
Bottom turret is under attack. You have slain an enemy.
ว้าว ว้าว
Why?
ปาหอกไปทีนึง
I
ว้าว หยุดชะงัดนักแล
On my way.
You can only defeat yourself.
อันติลากมาปะเนี่ย โอเค
The power of these gods.
จะอันติไหมล่ะ เอาสวย
Enemy slain.
จะตาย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  stun stun ต้องเหลือตัวหนึ่งอย่างนี้เฮ้ย skill มา ตาย
Ally slain.
ถอยเพื่อนเราไม่ทันแล้วเราต้องถอยมันจะรึดรัดมาเอ้ยมันจะประมามันจะประมามันจะประมา โดนดิเอาเฮ้ย น่าเหมียใช้ได้นะไม่น่าเกลียดเลย
Ally slain. You are on a killing spree.
โอ้โห โอ้โห
Middle turret is under attack.
Stand up. Face me again.
ใช้ได้เลยครับสปาร์ตา เราฆ่าแบบสปาร์ตันยังไงล่ะ
First turret destroyed.
<laughs> โคตรสปาร์ตันเลย นี่แหละคือสปาร์ตันที่แท้จริง
Enemy slain.
สปาร์ตันที่แท้จริงจะต้องไม่กลัวอะไร
On my way.
มีแค่นี้ตัวเดียวด้วยสองตัวโอเคคนมา
On my way.
กันหลบมาละ โอเคเจ็บอยู่ ปาฮอกสวยโอ้โหเจ็บ มาก
On my way.
โอ้เจ็บ โอ้มันอันติ
Ally slain. Enemy slain. The dragon has spawned. Double kill.
โอเคปาของไป5 วิ
Killing spree.
4 3
Enemy slain. Ally slain.
โอ้โห เข้าไปอีกอย่าไปยอมมัน
Enemy turret destroyed.
โคตรสปาร์ตันติง
Group.
reset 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 แล้วมามังกรไป
On my way.
ไงดีนะ 40 นะครับป่า โอ้
Bottom turret is under attack.
คุยเก่งซะด้วย
Top turret is under attack.
จะ fight ตรงไหนมึงเอาสักทางนึงเร็วๆทำไมกูอยู่กับที่วะเนี่ย แล้วกูไม่มาวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
On my way.
นี่ทันอยู่ไปไม่ได้อยู่ไปไม่ได้อยู่ ฮะ what เฮ้ยโอเค
Slain the dragon.
อ๋อตายกูตาย
Ally slain.
โอ้ได้มังกร ADC ไม่อยู่ เอาบูก่อน เพราะถ้าไม่ได้บูนี่คือหยาบจัดเลย
My way.
ตัวมันต้องใช้บูอ่ะ
On my way.
มีใครวอร์ดไหมมีใครวอร์ดไหมนะ อ้าวสตันตายฟรี ป่าฮอก นี่
Enemy killing spree. You have slain an enemy. Shut down. Ally slain.
กลับบ้าน นะ
I sought power
สโล
You have slain an enemy.
เอาเพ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 สตันสตัน
I will carve my scars into the heavens.
You are on a killing spree.
I sought power in Targon's Peak, only to find it within.
โอ้ my god
Fear points in only one direction.
เข้ามาตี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 ครับเขารออยู่ อันแน่
Ally slain.
โอ้ตาย ถอยถอย
Retreat.
The past marches with me.
Retreat.
ปาไป เฮ้ย ถอย
Enemy turret destroyed. Ally slain.
ถอยเอดีซีตาย ใครตาย
Ally slain.
ถอย
Rampage.
ตายอีก
Ally slain. Shut down.
โอ้ตายกันหมดเลยวะ
Face me again.
Top turret is under attack. On my way. Top turret is under attack. On my way. Turret lost. Middle turret is under
Oh my god
Enemy slain. Middle turret is under attack.
ชาวบ้านเรียกว่าว
Enemy slain. Top turret is under attack.
ชาวบ้านเรียกว่าว
I sought power
ติด Fog of War ที่กระทุ้งใส่มินเนี่ยนเลย
find it.
ห้า หลังอ้อมหลังอ้อมหลัง เอา
Enemy slain.
โอ้ยพวกมึงหลบโอ้ยพวกมึงหลบเลย
Ally slain.
ให้หลบเลย ให้หลบเลย
Enemy slain.
ให้หลบเลย โธ่
You are dominating.
Dominating Guy 10-1-0 ครับผม Pantheon ป่าของจริง บอกเลย Pantheon ป่าวะ ได้ยังไง How ทันปะ
Enemy turret destroyed.
ถ้ารอ 2.5 นะสบาย <laughs> จังหวะ 2.5 จังหวะ
Enemy
2.5 ครับผม วู้ Pantheon ป่าว่ะ สุดยอดครับ 11อ่ะ 11-10 อ่ะ S ด้วยแล้วขึ้น rank เป็น Diamond อีกครั้งครับ ว้าว MVP ซะด้วยเฮ้ยตัวทองว่ะ วินสเต็กไฟ กดไลค์4คนด้วยว้าวขอบคุณครับ สุดยอด